ส่วนเมนูนี้นะคะคือความที่ไข่ ซินนามอน แล้วก็น้ำตาลเหลือค่ะ เราก็เลยมาทำ French Toast กันดีกว่า ใช้ขนมปังแผ่นเดียวเลยนะคะ เราทาเนยลงไปค่ะ ขนมปังนะคะ ลงไปชุบไข่ที่มีความหวานแล้วก็ความหอมของซินนามอนค่ะ นี่เลย แล้วก็ลงกระทะเลยค่ะ หอมมากค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ เราก็เสิร์ฟนะคะ ร้อนๆนี่นะคะ ทานกับน้ำผึ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นแจมก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็ อร่อยมากๆเลยนะคะ